ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ของบี่บี๊นะคะ channel ของบี่บี๊ทำเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกด subscribe ไว้ก่อนได้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปที่มาตามคำเรียกร้องของหลายๆคนก็คือการเปิดกุ best skincare ของปี 2020 นั่นเองว่าแบบทั้งปีนี้ใช้อะไรมาบ้างแล้วมันช่วยหน้าเราผิวเรายังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นจะต้องขอบอกอายุแล้วก็สภาพผิวของเรากันก่อนนะคะ ก็คือปีนี้บี่บี๊อายุ 31 แล้วนะจ๊ะ ก็คือเป็นสาวเลข 3 แล้วนะคะ ไม่ใช่สาวเลข 2 แบบว่า 20 กว่าผิวอ่อๆอะไรอย่างนี้ จะบอกว่าผิวเราเนี่ยจริงๆก็เป็นผิวผสม แต่บอกเลยว่าปี 2020 ที่ผ่านมารู้สึกได้เลยว่าพออายุเยอะขึ้นผิวมันแห้งแล้วก็รู้สึกขาดน้ำมากขึ้น คือแต่ก่อนเวลาแบบผู้ใหญ่บอกว่าผิวแห้งเป็นขุยหรือว่าผิวแห้งอะเราไม่เข้าใจ เพราะว่าเรารู้สึกว่าก็ทาครีมมันก็น่าจะเพียงพอแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครีมอะไรก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่นะคะ <laughs> มันไม่ได้แล้วจริงๆ ปีนี้ก็คือแบบดูแลหน้าเยอะขึ้น แล้วก็มี skincare ต่างๆ ซึ่งมันไม่ใช่ skincare แบบว่าหลักแพงมากๆ เป็นหลักที่แบบทุกคนจับต้องได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยบี่บี๊จะแบ่งไว้เป็นหมวดๆนะคะ ก็จะมีเป็น essence มีเป็นพวก sleeping mask แล้วก็มีตัวที่แบบเกี่ยวกับตากับปากอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทาดา หมวดแรกนะคะ เป็นหมวดของ Essence นะคะ ก็จะมี 2 ตัวด้วยกัน มีตัว Ocean Skin แล้วก็มีของ Origin นะคะ ที่เป็นตัว Mega Mushroom อันนี้หลายๆคนก็มองว่า เฮ้ย มันเป็น Treatment Lotion หรือเปล่า แต่ว่าสำหรับบี่บี๊นับว่ามันเป็นน้ำตบเหมือนกับ Ocean Skin เพราะว่าน้องค่อนข้างเป็นน้ำ แล้วก็ค่อนข้างบางเบานะคะ ทาแล้วก็ลง skincare ตัวอื่นทับได้ด้วย แล้วก็ไม่หนักหน้า สามารถแต่งหน้าได้ หน้าพัง หน้าแพ้ หน้าต้องการการปลอบประโลมผิวก็คือแนะนำ2ตัวนี้ก็คือดีมากนะคะ มาที่ตัวแรกกันก่อนนะคะ ก็ตัวเจ้า Ocean Skin นะคะ อันนี้เป็น Speedy Miracle Deep Ocean Water Essence นะคะ สารสกัดหลักๆของเขาก็คือตัวแพลงก์ตอนจากใต้ท้องทะเลลึกก็คือตามแบบชื่อแบรนด์ของเขาเลย อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็คือมันจะเป็น นี่ เป็นน้ำแบบนี้เลย ใครที่อยากดูวิธี apply ตัวพวก skincare บี่บี๊แนะนำให้ไปดู skincare routine ของบี่บี๊นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นการ์ดไว้ให้ เพราะว่าบี่บี๊จะลงวิธีการแบบว่าตบการนวดหน้าอะไรพวกนี้ไว้ด้วย แล้วก็เป็นการทำ skincare routine ที่ทำตั้งแต่ก่อน เอ้ย ตื่นเช้า <laughs> จนถึงก่อนเข้านอน เพราะฉะนั้นมันจะละเอียดมาก อันนี้ก็คือเป็นการรีวิวคุณสมบัติคร่าวๆของตัว skincare ต่างๆนะคะ แต่ว่าวิธีการ apply เดี๋ยวไปดูในคลิปนั้นละกัน จะได้ไม่ทำให้คลิปนี้ยาวจนเกินไปนะคะ ตัวนี้จะบอกว่ากลิ่นก็คือจะสะอาดสะอาดสบายๆ น้ำก็คือเป็นน้ำแบบใสๆ เวลาใช้อ่ะจะรู้สึกได้ว่าผิวว่ามันเหมือนอิ่มน้ำขึ้น แล้วก็มัน ซึมเข้าไปเร็วมากนะคะ ก็คือตัวเนี้ยเขาบอกว่าผิวที่ขึ้นใหม่อะเซลล์ผิวใหม่ก็คือจะแข็งแรงขึ้นด้วย อันนี้ก็คือรู้สึกได้จริง นี่ก็คือเชียร์มาก แล้วราคาน้องไม่ได้แรงจนเกินไป ก็คือสามารถจับต้องได้ คือ 1 ขวดเนี่ย คือเห็นขายหลายที่มันอาจจะมีตั้งแต่ 800-900 จนถึงหลักพันอะไรเงี้ย แต่บี่บี๊ว่าแล้วแต่โปรโมชั่นนะคะ ก็คือขวดหนึ่งคุ้มเพราะว่ามันใช้ได้ยาว คือตามคำแนะนำเขาอะก็คือใช้ประมาณ 5-6 drop แล้วก็เหมือนชโลมแล้วก็ตบลงไปบนหน้านะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้มานานพอสมควรแล้วก็ยังไม่หมดก็ถือว่าคุ้มมากควรไปโดน กลิ่นสดชื่นแล้วก็ทำให้ผิวรู้สึกนุ่มลื่นมากขึ้นจ้า ตอนที่ตัวต่อมาคือตัวนี้เลย Origin นะคะ Mega Mushroom ก็คือจะเป็นน้ำน้ำเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ อุ๊ย <laughs> ไหล คือน้ำมันจะเป็นประมาณเนี้ย ส่วนกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นแบบ herbal เป็นกลิ่นที่แบบตอนเด็กๆอาจจะไม่ชอบแต่โตมาแล้วชอบ คือมันจะมีความรู้สึกเหมือนสปา มีความผู้ใหญ่กว่านะคะ มีความสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็คือดีงามมาก ผิวช่วงที่แบบแดงๆ แพ้ๆ หรือว่าผิวล้าๆ เหนื่อยๆ ใช้ตัวนี้ตบเข้าไปเลย ก็คือมันจะรู้สึกชุ่มชื้นตึงขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้วยความเป็น Mega Mushroom คือเขาก็จะมีแบบเห็ด3ชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีตัวที่เป็นเห็ดหลินจือ เห็ดถังเช่า แล้วก็เห็ดชากานะคะ อันนี้ก็ Mega Mushroom นะ ไปโดนได้ คือคนรีวิวกันเยอะแล้วก็มันดีจริงๆนะ แล้วก็คุ้มมากๆในการซื้อมาใช้กลิ่นก็คือถ้าเด็กแบบวัย teen มากๆ ไม่รู้จะชอบหรือเปล่า แต่ว่าเราชอบมาก ก็คือรู้สึก relaxing มากๆนะคะ อันนี้ไปโดนได้เลย หมวดต่อมาเป็นหมวดของเจลนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวที่แบบบี่บี๊ recommend มาก ของถูกและดีมีอยู่จริงบนโลกใบนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย อันนี้มันจะเป็นเจล ชื่อว่า Smooto Aloe Snail Bright Gel นะคะ ตัวนี้คือมันมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ ตัววิตามิน E นะคะ แล้วก็มีเมือกหอยทากสกัด แล้วก็มีตัว Hyaluronic Acid ด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละตัวก็คือค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องการบำรุงและดูแลผิว ข้อที่บี่บี๊ชอบมากๆเกี่ยวกับตัวนี้ก็คือมันใช้ได้ทั้งผิวหน้าผิวตัว แล้วก็เขามีทิปส์ด้วยว่ามันสามารถใช้บำรุงเล็บมือของเราได้ด้วยนะคะ ก็คือทาได้เรียกว่าหัวจดเท้าเลยทีเดียวทุกคนมันคุ้มมากๆนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยแบบที่บี่บี๊ชอบก็คือถ้าเป็นวันปกติวันธรรมดาเราเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนทา เวลาเอามาพอกหน้าก่อนนอนก็คือฟินมากมากทุกคน เพราะว่ามันจะเย็นๆแล้วกลิ่นน้องเขาอะก็คือจะแบบสบายๆอะอารมณ์แบบแนวพวกว่านหางจระเข้กลิ่นมันก็จะอ่อนๆธรรมชาติสบายๆนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะว่าเนื้อเจลมันเป็นแบบนี้ นี่เนื้อเจลเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือซึมลงผิวได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เวลาทา มันจะรู้สึกผิวมันจะเย็นๆ แล้วก็รู้สึกชุ่มชื้น แบบเหมือนเติมน้ำให้ผิวได้ดีมากทุกคน คืออันเนี้ยรู้สึกได้ว่าแบบถ้าทามือทุกวันอะมือน่าจะไม่เหี่ยว <laughs> เพราะว่ามันชุ่มชื้นมากจริงๆนะ แล้วก็ใช้ทาหน้าได้ด้วย ใช้ทาตัวได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะทุกคนก็คือดีมาก เพราะว่าเราอะเวลาแบบเลเซอร์แบบหน้าหรือว่าแบบจักแร้อะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็คือใช้ได้ เพราะว่าเอามาทาพอกไว้หลังจากที่ไปทำมา มันก็เหมือนช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวรู้สึกแบบมัน calm มัน soothe มันสบายผิวมากขึ้นนะคะ ก็คือดีมาก หรือว่าถ้าออกแดดปกติเราต้องใช้พวก after sun ในการแบบดูแลให้ผิวมันรู้สึกไม่แห้งกร้านหรือว่าแตก อันนี้ก็คือใช้แทน after sun ได้เป็นแบบ soothing ที่แบบดีว้าวมากอะทุกคน <laughs> คือมันแบบซองเดียวครบจบนะคะ หรือถ้าวันไหนรู้สึกว่านอนน้อยโทรมก็คือแบบพอกสำลีแปะตาไปเลย มันช่วยพวกเรื่องแบบตาค้ำตาดำอะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างดี บำรุงผิว แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือพอมันมีวิตามินอ e อะมันลดพวกแบบรอยสงรอยสิวอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆดูจางลงไปด้วยราคาเท่านี้บี่บี๊ว่าแบบคุ้มในคุ้มทุกคนอันเนี้ยคือแบบไปลองดูนะคะ แล้วก็อันนี้ทาได้ทั้งตัวใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นแบบข้อศอกแบบอะไรก็คือเราทาไปหมดเลยอะก็คือแบบนุ่มลื่นไปหมดเลยทั้งตัวนะคะ เป็นทั้งแบบ facial care ได้ด้วย แล้วก็เป็นทั้งแบบ body care ได้ด้วยนะ จบในซองเดียวนะคะอ๋อลืมอีกอย่างก็คือตัวนี้ตอนเช้าบี่บี๊ใช้ทาก่อนแต่งหน้า แล้วรู้สึกได้ว่าแบบพอผิวมันชุ่มชื้นอะเมคอัพอะไรเงี้ยมันติดดีขึ้นทุกคนก็คือใช้เจ้าตัวนี้ก่อนแต่งหน้าได้ด้วยนะจ๊ะ สรุปเลยก็คือว่าตัวนี้ก็คือถ้าทาแล้วก็คือหน้าไม่โทรมผิวเด้ง แล้วก็ชุ่มฉ่ำน้ำลดรอยสิวนะจ๊ะ ก็ไปจัดกันค่ะเซเว่นหน้าบ้านชามาอยู่ในหมวดของเซรั่มนะคะ นี่นะคะ ตัวแรกของหมวดเซรั่มนะคะ ก็คือตัวนี้เลย Mercy Vit C สูตรคุณหมอนะคะ ก็คือผิวแพ้ง่ายอะไรก็ใช้ได้นะ ตัวนี้ก็คือคุณหมอเขาคิดสูตรมาแล้วนะจ๊ะ ส่วนปีนี้เนี่ยบี่บี๊อินมากกับวิตามินซีไม่ว่าจะว่าใช้กินหรือว่าทานะ อันนี้ก็คือเป็นอีกตัวที่ recommend เนื่องจากว่าวิตามินซีเซรั่มตัวเนี้ยมันค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็ซึมไว คือปกติตอนเช้าถ้าวันไหนรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าคล้ำๆหน้าหมองๆบี่บี๊จะใช้ตัวนี้ก่อน แล้วก็แต่งหน้านะคะ เพราะว่ามันจะช่วยเรามีความเชื่อว่าวิตามินซีมันช่วย boost ผิวให้ผิวเราอะใสกระจ่างใสได้ดีขึ้น ใช้แล้วรู้สึกว่ามันช่วยลดพวกรอยทรงรอยสิวอะไรบนหน้าได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะ เดี๋ยวบี่บี๊จะเอาเนื้อเขาให้ดูนะคะ ว่าเนื้อเขาเป็นยังไง นี่นะ เนื้อเขาค่อนข้างแบบเข้มข้นมากอะทุกคน แล้วก็กลิ่นหอมแบบสดชื่น แบบกลิ่นเป็นส้มๆนะคะ อันนี้ก็คือซึมเร็วมาก เนี่ยซึมแหละ ก็คือสมมติถ้าเราใช้อะมันก็ทำให้แต่งหน้าได้ดีขึ้น ทนขึ้นเช่นเดียวกัน แล้วก็รู้สึกได้ว่าผิวแบบ สว่างกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะทุกคน อันนี้ ตัวเนี้ยก็คือมีคนรีวิวเยอะมาก ตอนแรกก็แบบเชื่อดีไหมนะ แต่ก็ด้วยราคาน้องเขาเบาๆ ก็เลยซื้อมาลองดูนะคะ ถ้าหลายคนงงว่ามันคือตัวไหน คือตัวที่มีไบรท์เป็นพรีเซนเตอร์นะ อันนี้ก็คือรีวิวด้วยใจจริง <laughs> มันไม่ได้จกตา เป็นวิตามินซีเซรั่มที่เข้มข้น แล้วก็ราคาน่ารัก คือถ้าใครอยากซื้อ บี่บี๊เห็นมันมีโปรอยู่น่าจะ 390 บาท สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ส่วนของ skincare ทุกตัวบี่บี๊จะขึ้นราคาแล้วก็ที่จัดจำหน่ายไว้ให้เผื่อใครจะไปตามกันนะคะ ก็อันนี้ก็คือถือว่าดีงามนะจ๊ะ ตัวนี้ก็ใช้แล้วผิวกระจ่างใสชุ่มชื้นควรไปตำจ้ะ ต่อค่ะ เป็นเซรั่มอีกตัวหนึ่ง อันนี้ของ laneige นะคะ เป็นตัว Fresh Calming Serum คือบีบีรู้สึกว่าอันเนี้ยเวลาเช้าวันไหนที่อยากได้เป็นแบบเช้าวันสดใสอะไรเงี้ยบีบีจะใช้ตัวนี้ แล้วก็มันเป็นสารสกัดจากลิ้นจี่ แล้วก็มีตัวส่วนผสมของ Deep Sea Water คือตัวนี้ก็ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นเช่นเดียวกัน ส่วนมาก เอเซนส์ที่บีบีใช้อ่ะ ก็จะเป็นเรื่องความชุ่มชื้น แล้วก็เรื่องแบบฟีเจอร์ต่างๆที่ช่วยผิวหน้าเรานะคะ อันนี้คือซื้อสารภาพเลยว่าตอนแรกอะซื้อเพราะว่าขวดมันสวย คือบีบีฝากแม่ซื้อจากเกาหลีเมื่อแบบปีก่อนๆ แต่ตอนเนี้ยก็คือยังใช้ไม่หมดนะ เพราะว่ากดมาใช้แค่2หยดมันก็ได้ทั่วหน้าแล้วอะประมาณ 2-3 ปั๊มก็ได้ทั่วหน้าแล้ว ก็คือใช้สลับไปสลับมากับตัวอื่นๆ อันนี้ก็ได้เรื่องความชุ่มชื้นแล้วก็กลิ่นน้องเขาสบายใจมากอะทุกคน สวอตเนื้อให้ดู มันก็จะเป็นความแบบเจลเจลใสๆซึมเร็วเช่นเดียวกันนะคะ กลิ่นก็แบบสบายๆ ลิ้นจี่ <laughs> กลิ่นแบบลิ้นจี่ แต่เป็นแบบลิ้นจี่แบบผู้ดีอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็คือถ้าวันไหนรู้สึก อยากอยู่บ้านสบายๆ จิบกาแฟ แล้วก็แบบพักผิวอะไรอย่างเงี้ย บีบีว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ลงไว้ได้โอเคเลย หรือจะลงก่อนแต่งหน้าน้องก็ซึมไวเช่นเดียวกัน ก็คือขวดสวย กลิ่นดี ซึมไว ผิวชุ่มชื้นนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะ ไปโดนได้ ไม่แน่ใจว่าที่ไทยแบบ มีขายไหม เพราะว่าวันนั้นเคยเข้าไปลองดูมันไม่ขึ้นในพวกแบบช็อปของ Shopee Lazada แต่ว่าเดี๋ยวจะลองหามาให้ ถ้ามีเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เซรั่ม2ตัวสุดท้ายเป็นของ It's Skin นะคะ อันนี้คือจริงๆบี่บี๊ลองใช้เซรั่มของ It's Skin มาแบบหลายอันมาก แต่ว่ามาลงเอยถูกใจสุดก็คือ2ตัวนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาพูดตัวแรกก่อน ก็คือตัวสีเขียวอันนี้นะ มันจะช่วยเรื่องการกระชับพวกรูขุมขนต่างๆ ก็คือเป็นสารสกัดแบบสมุนไพร อันนี้ก็คือใช้ไปแบบเนี่ยจะหมดแล้ว ก็คือเรียกว่า เขย่าแล้วเขย่าอีกเอาให้หมดนะคะ เพราะเรางกแล้วก็ซื้อขวดใหม่มาเตรียมไว้รอแล้วด้วยทั้ง2ตัวเลย ก็คือเป็นอันที่แบบเลิฟมาก อันนี้เรื่องรูขุมขนเห็นได้ชัดว่าดีขึ้นจริงๆทุกคน แล้วก็กลิ่นก็คือสบายๆ คือบี่บี๊ชอบพวกแบบ skincare ของเกาหลีนะ เพราะว่ากลิ่นแบบถูกใจมาก แล้วก็มันค่อนข้างถูกกับผิวหน้าเรานะคะ ก็คือใช้แล้วรู้สึก มันแบบ โอเคมากๆกับผิวคนเอเชียนะคะ อันนี้มันไม่ค่อยจะเหลือให้เห็นแล้วอะ เดี๋ยว ไปหยิบขวดใหม่ก่อน ใช้หมดจนต้องไปหยิบขวดใหม่นะคะ เดี๋ยวแกะโชว์ ฟึม นี่ เดี๋ยวจะหยดให้ดู ตัวนี้ก็คือช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อ่ะ กลิ่นก็คือสบายใจ เป็นแบบนี้ ซึมไว เป็นเซรั่มที่ซึมไว แล้วก็รู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ว่าหน้าตึงขึ้น มันจะแบบรู้สึกตึงๆฟูๆขึ้น ถ้าทาเนี่ยก็คือโบก1ครั้ง รอแห้งโบกทับก็ได้ก่อนนอนอะไรแบบเนี้ย คือบี่บี๊รู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกหน้าแบบ ยกกระชับขึ้น ไม่รู้แบบมโนไปเองหรือเปล่า แต่ว่ามันรู้สึกได้จริงๆว่าผิวเราอะละเอียดขึ้นนะคะ หลังจากใช้ตัว It's Skin ตัวนี้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ เป็นตัวยีสต์นะคะ อันนี้จะช่วยเรื่องริ้วรอย ด้วยความที่เราเข้าวัย 30 แล้ว <laughs> เรื่องริ้วรอยก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องดูแลตั้งแต่เนิ่นๆนะ คืออย่าปล่อยให้มันเป็นดีกว่าที่เป็นแล้วมารักษา เพราะว่ารักษามันแพงกว่าการที่เราป้องกันริ้วรอยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นตัวยีสต์ซึ่งก็หมดแล้วเหมือนกัน จะบอกว่าตัวนี้ก็คือ ความหนืดของเซรั่มก็จะคล้ายกับตัวสีเขียวนะ ก็ทุกคนไปโดนกันได้ เดี๋ยววีก็คงต้องไปจัดตัวนี้มาเพิ่มอีกอันนึงเหมือนกัน เพราะว่าชอบมากนะคะ อันนี้ก็ใช้แล้วหน้าตึง รู้สึกยกกระชับขึ้น แล้วก็รู้สึกหน้าเนียนขึ้น มันไม่ใช่เนียนแบบว่าอยู่ดีๆรอยด่างดำหาย มันเป็นความรู้สึกแบบมันละมุน มันนุ่มอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนก็ลองดูกันได้ อันนี้กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นแบบสบายๆเหมือนกัน คือแนวแบบเกาหลีอะเนาะ ก็แบบจะ light ๆสบายๆละมุนละมุน แต่คนละกลิ่นกับสีเขียวนะคะ ก็ใครชอบไม่ชอบอะไรลองไปดูกันได้ค่ะ หมวดต่อมานะคะ ก็เป็นตัว Sleeping Mask นะคะ คือตอนที่เรียง Best Skincare of 2020 มาให้ทุกคนก็คืองงมากว่า เฮ้ย ตัวเองไม่มีครีมที่เป็นครีมจริงๆเลย มีแต่แบบเซรั่ม Essence แล้วก็ย้ายมาหนักขึ้นเป็น Sleeping Mask เลย อันนี้ก็เป็นของ Laneige again นะ เป็นคนที่รู้สึกว่าผิวถูกแบบ skincare พวกของเกาหลีนะคะ เป็นแบบแนวเอเชียก็คือใช้ได้ดีมากทีเดียว Water Sleeping Mask ทุกคนก็คือรีวิวกันเยอะมากมายก่ายกองอยู่แล้ว ก็มันชุ่มชื้นจริงๆ จะบอกว่าตอนใช้ตอนผิวอายุ 20 กว่า จะรู้สึกว่าชื้นยาว ชื้นนานกว่า ตอนนี้พอ 30 แล้วอะอันเนี้ยสามารถใช้ก่อนแต่งหน้าได้เลยทุกคน เพราะว่าผิวเราอะแห้งขึ้นใช่ปะ แห้งมากขึ้นแล้วอันเนี้ยก็คือพอใช้ปุ๊บดูดปั๊บเข้าไป คือแต่งหน้าต่อได้ไม่รู้สึกเหนียวหรือหนักหน้า ส่วนมากตอนเช้าถ้าจะใช้ตัวเนี้ยบี่บี๊จะทาทิ้งไว้ แล้วก็แบบม้วนผมอะไรเสร็จแล้วค่อยแต่งหน้า น้องก็จะซึมเข้าไปพอดี รู้สึกว่าผิวชุ่มชื้น ตอนนี้คือเราเน้นมากว่าต้องแบบให้ผิวชุ่มชื้นก่อนแต่งหน้านะ ก็จะมีตัวที่แนะนำไปเป็นตัวสมูทโตะ ตัววิตซี ตัวเซรั่มเบาๆต่างๆ แล้วก็ตัวนี้ที่บี่บี๊สามารถใช้ก่อนแต่งหน้าได้นะคะ ส่วนก่อนนอนอันนี้ก็คือ <sighs> หอมสดชื่น อันนี้แช่ตู้เย็นแล้วมาทาเช่นเดียวกันก็คือจะฟินมาก เนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบเจลๆเป็นประมาณนี้ ใครอยากดูที่แบบใช้เต็มๆอ่ะ คือบี่บี๊แนะนำว่าไปดูตัว skincare routine ของบี่บี๊เพราะว่าจะมีวิธีการลง skincare บนผิวไว้ค่อนข้างครบนะคะ อันนี้ก็คือซึมไวซึมดี ผิวได้รับการเติมน้ำนะ มันเป็น water sleeping mask ก็คือเติมน้ำจริงๆทุกคน ผิวใครแห้ง ผิวเป็นขุย ผิวไม่ชุ่มชื้น แนะนำว่าตัวเนี้ยคือควรไปโดนซะ ส่วนใครที่มีงบมากขึ้นมาหน่อย นี่เลยจ้า Time Freeze นะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งเริ่มใช้เมื่อประมาณ 2 ปี หรือ 3 ปีที่ผ่านมา เพราะว่ารู้สึกว่า เฮ้ย Sleeping Mask ที่เป็น Water มันเริ่มเอาไม่อยู่กับผิวหน้าและอายุผิวของเราแล้ว ก็ขยับมาใช้ตัวนี้ มันจะเป็น Time Freeze Firming Sleeping Mask Firming แล้วก็ Time Freeze ก็คือแบบ Freeze อายุผิวไปเลย อะไรประมาณนี้คุณผู้ชม ก็คือมันดีมากทุกคน อันนี้คือแบบเนื้อแน่นที่สุดที่แบบไล่ๆกันมา อันนี้ก็คือเนื้อแน่นปักปักปึกปึกที่สุดแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ เปิดให้ดู อู้ คืออันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช้นะ แต่ว่าทุกครั้งที่แบบว่าปาดขึ้นมาแล้วพอเก็บน้องไว้อะ น้องก็จะกลับไปแบบผิวหน้าตึงเหมือนเดิม คือเคยเข้าไปอ่านอะ คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนกับ เห็นไหมเนื้อเขาหนืดมาก เป็นมาสก์ที่แบบมันจะทำแบบนี้กับผิวเราเช่นเดียวกัน ก็คือถ้าเราทาลงไปอะ มันก็จะช่วยเหมือนแบบทำให้ผิวเราขึ้นมาตึงขึ้นมาเต็มเหมือนแบบตอนที่เราปาดเขาออกมา อันนี้ก็คือใช้หมดไปแบบหลายกระปุกมากแล้ว เพราะว่ามันดีจริงๆ อันนี้คือเพิ่งเปิดอันใหม่มานะ แล้วก็เวลาใช้ตื่นมาจะรู้สึกหน้ามันแบบ ฟู หน้าฟูสุดๆ ก็คืออันนี้เลย ตื่นมาใช้แล้วหน้าฟูนะคะ แล้วก็พอหน้าฟู หน้าแบบเหมือนกับได้รับความชุ่มชื้นอย่างเต็มที่ก็จะรู้สึกได้ว่าหน้าตึง บี่บี๊ว่ามันก็ค่อนข้างช่วยเรื่องแบบริ้วรอยความเหี่ยวย่นอะไรเงี้ย คือ product line ที่เป็น Time Freeze อะเท่าที่บี่บี๊ไปอ่านอ่านมา มันจะสำหรับคนที่แบบอายุเยอะขึ้นมาอีก step หนึ่ง คือของ Laneige อันที่มันไลน์สำหรับแบบวัย teen หรือวัยแบบว่า 20 ต้นอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแบบอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าอันเนี้ยมันจะค่อนข้างมีความเข้มข้นมากกว่าตัว Water Sleeping Mask นะคะ ใครที่ผิวหน้าโทรมหนักแล้วอะแนะนำ Time Freeze เอาอยู่ มันทั้ง Firming แล้วก็ทั้ง Time Freeze ไว้เลย แล้วก็อันเนี้ยนะคะ เขาบอกว่า Benefit เลยเนี่ย มันก็คือช่วย Firming กับ Face Fit ก็คือ <laughs> ทำให้หน้าตึง ก็คือมันจริง แล้วก็ฟีเจอร์หลักๆของเขาอะก็คือมันจะมีตัว Dynamic Collagen อ๋อ ก็คือมันช่วยให้ผิวอะรู้สึกเด็กขึ้นในข้ามคืน โอ้โหยอะไรมันจะขนาดนั้น ก็คือแบบ คือเราใช้มาเรารู้สึกด้วยตัวเองไม่เคยอ่านแบบตัวฟีเจอร์ข้างหลังเขาเลยนะ ก็คือมันดีของเขาจริง คือ freeze ให้หน้าเราเด็กตลอดกาลตัวนี้จ้า อ่ะ ดูแลหน้ากันไปเยอะแล้ว เรามาดูแลตาบ้างนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้จนแบบหมดเกลี้ยงแล้วนะ เป็นตัว Special Care Eye Sleeping Mask นะคะ อันนี้คือใช้เฉพาะรอบดวงตา แล้วที่บี่บี๊ชอบมากอะก็คือเนี่ย มันจะมีตัวหัวที่เอาไว้คลึงคลึงรอบดวงตาด้วย เนื้อมันก็จะไม่ได้หนักมากเป็นแบบเบาๆประมาณเนี้ย ทาแล้วก็นวดตาไปด้วย คือส่วนมากเวลาบี่บี๊ทำอ่ะก็คือจะใช้เวลาในการแบบบรรจง <laughs> แบบว่าคลึงใต้ตารอบดวงตาอะไรเงี้ย คือมันมีresearch บอกว่าการใช้ไอตัวลูกกลิ้งอันเนี้ย มันจะช่วยทำให้เลือดหมุนเวียนช่วงนี้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะช่วยลดเรื่องแบบรอยคล้ำรอยดำรอยแบบที่มันเหมือนแบบเวลาเรานอนดึกแล้วมันเป็นแบบถุงๆอะไรอย่างเงี้ยใต้ตา อันนี้ก็คือช่วยได้มากๆ อันนี้น่าจะขวดที่ 3 แล้ว ก็คือยังใช้ใต้ตาเป็นตัวนี้อยู่ บวกกับตัวที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวสมูโตะที่แบบมันดีครีมเป็นเจลซองที่แบบดีมากๆจริงๆก็คือใช้อยู่ 2 ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าอันเนี้ยใช้แล้วรู้สึกมันผิวมันจะตึงเป็นพิเศษอะคือใช้แล้วรู้เลย คือเราจะไม่ได้ทานี้ทั้งหน้าใช่ปะเพราะฉะนั้นเวลาเราทาก่อนนอน อันเนี้ยเวลามันแบบอยู่ตรงเนี้ย จะรู้สึกถึงความตึงๆอะรู้สึกว่ามันแบบใต้ตาเรากระชับขึ้น แล้วก็ <laughs> มาถึงตัวสุดท้ายก็คงยังเป็น Laneige นะคะ อันนี้คือใช้มานานมากมากแบบไม่รู้จะมากไงแล้ว ก็คือตัวเป็น Lip Sleeping Mask นะคะกลิ่นเบอร์รี่ ก็คือเป็น Limited Edition เป็นแบบ รูปน้องหมานะ ก็คือไม่รู้ตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนแล้ว ก็คือยังใช้อยู่ ก็คือควักเท่าไหร่น้องก็ไม่หมด แล้วทาแล้วคือปากชุ่มชื้นหน้าจุบที่สุดในโลกทุกคน คือทาไปตอนกลางคืนอะเช้ามาก็ยังรู้สึกถึงความแบบชุ่มชื้น หรือว่ารู้สึกหนึบๆที่ปากอะมันคือ moist มากๆนะคะ หรือบางทีบี่บี๊ใช้อันเนี้ยเป็นแบบ day lip เลยด้วยซ้ำก็คือจะทาตัวลิปสติกที่มันแบบมีความ matte ความแห้ง แล้วเอาน้องตัวเนี้ยทับเหมือนเป็น gloss ก็คือได้เช่นเดียวกัน หลายคนชอบถามว่าแบบใช้ลิปอะไรบางทีก็คือใช้ลิปที่เป็น matte แล้วก็ทาตัวนี้เคลือบไว้อะมันก็จะทำให้ปากเราไม่เป็นขุยระหว่างวันเด้อ จบไปแล้วสำหรับ skincare ที่พูดมากที่สุดในทุกคลิปตั้งแต่ทำคลิปมาเพราะว่าลง detail กันสุดๆไปเลยนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ประโยชน์จากการที่บี่บี๊เอา skincare ทั้งหมดมาเปิดกุรีวิวให้นะคะ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ กด subscribe เป็นของขวัญปีใหม่ให้เราด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะไปตามแล้วก็ผิวสวย ผิวเด็ก ผิวดี ผิวเด้ง ผิวเนียน ผิวไร้สิวไร้จุดด่างดำกระจ่างใสไปด้วยกันนะคะ ก็คลิปนี้ไปก่อนแล้ว ใครอยากติดตามช่องทางอื่นเช่น Instagram ก็เดี๋ยวบี่บี๊ขึ้นไว้ให้ ไปตามกันได้เลยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนรักตัวเองเคารพตัวเองเหมือนทุกคลิปที่เราพูดมาตลอดนะ อย่างที่เราเป็นแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันนะคะ เราต้องเริ่มที่รักตัวเองให้ถูกวิธีก่อนเราถึงจะรักคนอื่นได้ถูกวิธีนะจ๊ะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้ว love you like every time นะคะ บ๊ายบาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ของบี่บี๊นะคะ Channel ของบี่บี๊ทำเกี่ยวกับ พัฒนา ตกมาลองใช้ดูเพราะว่าราคาน้องค่อนข้างน่ารักมากทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณสมบัติเป็นไงบ้าง แล้วก็เนื้อเป็นยังไงบ้างนะ เอาให้ดูเนื้อก่อน
Audio Jungle.